ตอนเป็นนักเขียนการ์ตูน
<laughs> โอ้ยขำขำเขียนไปขำไปการ์ตูนอะไรไม่รู้ขำจังวุ้ย <laughs>
โอ้ พ่อเนี่ยเจ๋งชะมัดเลย ถ้าเราเป็นเหมือนพ่อ
เสร็จละ <laughs> อ๋อบก.วิทิตเหรอครับผมทำต้นฉบับเสร็จแล้วนะจะไปส่งเดี๋ยวนี้เลยอ๋อครับ อ่าครับชัวร์ครับบก.ฮาสุดในโลกแล้วครับอันนี้อ่าใช่ครับอันนี้ผมขอเบิกตังค์เลยนะครับอ่า
ได้เงินก็ง่ายอย่างเนี้ยมีเงินซื้อของเล่นเพียบเลย
ใช่ครับใช่ใช่ครับพอดีเดือดร้อนนิดนึงนะฮะ ครับครับครับใช่ครับ
ฮ่าฮะ
โอ้ยขำกว่าเดิมอีกครับ ได้ผลได้ผลมากเลยโอ้ฮากลิ้งฮากระจายโอ้โหโอ้โห
พ่อจ๋าพ่อ
จ๋าจ๋า
โอ้ยตายตายเออขำจริงพ่อเขียนมาได้ยังไงเนี่ย
ฮะ <laughs> เออ
ทำไมมันขำอย่างนี้เนี่ย
พ่อมีความฮาในตัวนะแม่
จริง
ใจเย็นเอาไว้แม่หัวเราะจนขาดใจตายเดี๋ยวพ่อก็ดังไปกันใหญ่หรอก
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ฮ่าโอ้โหฮ่า มองก็ขำอีกอะ
ดีแม่เป็นหน้าม้ากันไว้
อ้าว
ลองดูของปอนมั่ง
โอ้โห
ไหนดูสิจ๊ะโอ๊ยตายแหมแหม ขำจริงๆเลยนะจ๊ะพ่อ
ใช่
อืม
เอาไงดีอะแม่มันไม่ได้แย่ธรรมดานะมันแย่มาก
นี่พ่อจ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวลูกเราจะเสียใจนะจ๊ะพ่อ
ฮะ อืมยังไงเราก็น่าจะพูดตามความจริงนะแม่นะ
เอาไงดี หืม หืม
อืมอืม
โอ้โห
อืม อืม
พ่อตาย
อืม
แม่กุ้งสงสารลูกเลยจ้ะพ่อ
โอ้โถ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 แม่เออโอเคแม่เอองั้นก็
หืม
แบบนี้แล้วกันนะ ฮาฮามากเลยการ์ตูนอะไรเนี่ยพ่อขำจนปวดตับปวดม้ามปวดไตเลยเนี่ยโอ้ย
เออเออโอ๊ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ตายตายขำจริงๆแม่ก็ขำขำมากเลยลูก
ใช่ใช่ โอ้ ย โ
ขำจนเจ็บไส้ติ่งแล้วนะเนี่ย
อ้ย
จริงอ่ะพ่อ
ใช่ใช่ใช่แม้จริงดิลูกรักเออแล้วนี่มันชื่อเรื่องอะไรล่ะเนี่ย
ปังปลิ้นบินไปไหนครับพ่อ
โอ้ยแค่ชื่อก็ขำแล้วล่ะลูก โอ้ย โอ้ย
ขำจริงๆเลยนะจ๊ะพ่อ
ใช่ ใช่
พ่อตายจ๋า
อืมว่าไงจ๊ะแม่จ๋า
แม่กุ้งสงสารลูกอะ
พ่อก็เหมือนกันจ้ะแม่
ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า
เฮ้ย เฮ้ย หัวเราะดิเดี๋ยวก็โดนข้อหาทำเด็กเฟลอีกกระทงหนึ่งหรอก
จากก็หัวเราะด้วยเด้
หง
ใจเด็กแว้นมาก
ตายแล้วขำจริงๆเลย
โอ้ยขำขำขำ
เขียน
โอ้ยขำกลิ้ง
สุดยอดตลกอะไรอย่างนี้
สุดยอด
จริงเลย เอ้ยลือฮานะว่าก็ฮาด้วย
ฮ่า
ขำจริงๆอะ ลือฮาตรงไหนอะ โอ้ฮานะฮาตรงลือฮา ไม่ใช่ใครอื่นนะตรงลือฮาเหมือนกัน
จะติดต่อเรื่องอะไรคะ
อยากติดต่อท่านบกวิทิตนะครับนะ
เรื่องอะไรนะคะ
ปอนจะนำการ์ตูนที่ฮาที่สุดมาเสนอครับนะ
เออน้องรอแป๊บหนึ่งนะคะบอกกองานยุ่งมากเลยวันนี้
อ้าวน้องปอนลูกคุณต่ายนี่นา มาทำอะไรเนี่ย
น้องปอนจะเอาการ์ตูนมาให้บอกกดูค่ะ
ตลกที่สุดในโลกครับบก
ไหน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 เอามาดูหน่อยสิ อืม <laughs> ปังปริ้นบินไปไหนอืม <laughs>
สนุกมากเลยใช่ไหมครับ
อืมลุงกำลังจะพิมพ์งานของพ่อตายงานของพ่อตายสนุกมากเลยนะปอลองดูงานของพ่อตายนะว่าสนุกตรงไหน
ปอนดูแล้วครับพิมพ์ให้ปอนนะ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 ลุงนะ
น้องปอนเก่งเมื่อไหร่ลุงจะพิมพ์ให้เลยนะ
โอ้ยไม่เอาอะไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะปอนจะพิมพ์เดี๋ยวนี้
โอ้โหเวรกรรมเวรกรรมอย่าร้องสิปอนมีนักเขียนรอคิวพบลุงอีกเพียบเลยนะ โอ้โห งานเข้าแล้วไง เฮ้ยอืม อืม เฮ้ย
หน่อยไม่ยอมแพ้หรอก
เออนี่รีบตีพิมพ์ผลงานของคุณต่ายอันนี้ด่วนจะรีบวางขายนะ
ครับท่าน
คราวนี้คนทั่วโลกจะได้ดูงานปอนละ
อืมอืมอืม
โอ้ว้าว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 วันนี้พ่อหล่อจัง
อ๋อ ก็วันนี้หนังสือการ์ตูนเล่มล่าสุดของพ่อต่ายออกวางขายนะสิ ต้องไปงานเลี้ยงกับบกวิทิตหน่อยอะนะอิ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 
เฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเฮ้ยตื่นเต้นจังเลย
แน่ดูสิ ลูกน่ะดูตื่นเต้นกว่าพ่อก็อีกนะเนี่ยหืม
ฮัลโหลครับ
คุณตาย มากองบกด่วนเลย
โอ้ย ก็ต้องไปอยู่แล้วนี่ครับ
เกิดเรื่องแล้วมาด่วนเลยนะ
หืมมีอะไรเหรอเจ้าพ่อ
เออบกบอกว่าเกิดเรื่องสงสัยยอดขายจะล้นทะลักกันนะอิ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 
เฮ้ยกาแฟวันนี้ทำไมมันขมขนาดนี้เลย
ลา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 
คุณตาย
มีอะไรเหรอครับบกทำไมบรรยากาศมันเครียดจังล่ะครับ
คุณรู้ไหมหนังสือการ์ตูนหน้าปกคุณที่ส่งไปขายเนี่ยข้างในไม่ใช่เรื่องของคุณ
<laughs> แหมบก ถ้าไม่ใช่เรื่องของผมแล้วมันจะเป็นเรื่องของใคร
เปิดดูสิ
ไหนครับ
แล้วคุณจะขำไม่ออก
<laughs> ฮากระจาย โอ้ยตลกดีนะเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณเอ๊ะนี่มันปังปลิ้นบินไปไหนนี่หว่า
ผลงานของลูกชายคุณใช่ไหม
อ๋อใช่ครับใช่ครับเออผมเคยอ่านมันแย่มากเลยนะครับอ้าวเออแล้วทำไมมันไปอยู่ในหนังสือของผมได้ล่ะครับเนี่ย
ก็มันถูกเปลี่ยนเข้าไปพิมพ์แทนจนเอาไปขายทั่วประเทศแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่
โอ้ย แย่แล้วขาดทุนป่นปี้หมดแน่คราวนี้เฮ้ยผมจะเรียกหนังสือทุกเล่มกลับคืนมา
ครับ อุ้ย
ไม่ให้ชื่อเสียงของกองบกเราเจ๊งไปมากกว่านี้
จะทำอะไรก็ทำเลยครับท่านผมอาย
บกคะมีคนมาขอพบค่ะ
ไม่พบโว้ย เฮ้ยโอ้เครียดเฮ้ย
แต่แต่แต่ว่าท่านคนนี้เขา
เฮ้ยก็บอกว่าไม่ เย้
เฮ้ย
ย ท่านอาจารย์เฉลิมชุย
ปรมาจารย์นักวาดรูปที่มีจิตวิญญาณและโด่งดังไปทั่วโลก
เออท่าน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 อาจารย์มีธุระอะไรหรือครับ
เราอยากมาพบศิลปินหน้าใหม่ที่คุณวิทิตเพิ่งให้ตีพิมพ์ไป
โอ้เออแล้วแล้วแล้วคนไหนครับท่าน
ยังจะถามอีก
อุ้ย
ก็คนที่เขียนปังปลิ้นบินไปไหนนะสิ
โอ้โอยอุ้ยโอ้ยขอโทษครับท่านอาจารย์
โอ้ย โอ้ ย โอ้ยครับ
ผมจะไม่ให้งานแบบนั้นได้ตีพิมพ์อีกแล้วล่ะครับเอ้ย
ลูกผมทำเองแหละครับขอโทษนะครับผมมาเลี้ยงลูกไม่ดีครับ
ฮะ
อ๋อ
ลูกคุณเหรอ
โอ้โห โอ้ยโอ้ยแย่ แย่งานนี้แย่
ไม่น่าถึงได้เป็นศิลปะอันบริสุทธิ์เป็นความงามอันสมบูรณ์ทั้งหลายเส้นที่ตวัดกวัดแกว่งไปมาดูมีความเป็นปัจเจกเอกภาพเต็มไปด้วยสัญลักษณ์เรียบง่ายและยิ่งใหญ่เหมือนท้องนภาและมหาสมุทรลูกของคุณต้องเป็นศิลปินระดับโลกแน่นอน
ครับอาจารย์
ฮะนี่ไงนี่ไงมาดูนี่ดินี่นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่เห็นไหมล่ะ
จริงอ่ะปังปังไหนไหนไหนนะโอ้โห
เห็นเปล่าว่าปอน่ะเจ๋งแค่ไหน
จะไหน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 
ขอลายเซ็นแล้ว
ขำจังเลยเนี่ย
ยอด
ขอลายเซ็นนะครับ
ไหนเหรอ เห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่าเปลี่ยนลายเซ็น
โอ้ย
เจ๋งเจ๋งเลยเจ๋ง
หัวใจสดใส ร่างกายแข็งแรง
อืมหอมจังเลย
หยุดเลยนะพ่อ
โอ้ยนิดเดียวนะแม่นะ
มือเลอะขนาดนี้จะมาหยิบของกินได้ยังไงพ่อรู้ไหมว่าเชื้อโรคนะมันมีอยู่ทุกๆที่นั่นแหละถึงเราจะมองไม่เห็นก็เหอะแล้วมือพ่อก็ไปจับอะไรมาบ้างก็ไม่รู้แถมยังเปื้อนหมึกอีกในหมึกนะมีสารเคมีเยอะกินไปนะอาจจะถึงตายเลยนะ
ปังปอนลูกรักป้อนไก่พ่อหน่อยสิลูก
นี่ครับพ่อตาย
อืมเอ๊ะทำไมรสชาติมันแปลกๆเนี่ยปังปอน
ปอนไปเก็บอึเจ้าบิ๊กมาครับพ่อ
เออ